คุณเคยคิดหรือไม่ว่าห้องที่คุณอยู่ในทุกวันนี้ อาจซ่อนความลับอันน่าสะพรึงกลัวไว้มากกว่าที่ตาเห็น สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องผีบาทเดียว ช่องที่รวมเรื่องราวลี้ลับสยองขวัญ ประสบการณ์หลอนที่คุณจะไม่ลืม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆ มาเล่าให้ฟังกันอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องของทวีสิน เป็นชายหนุ่มที่ทำงานในบริษัทเอกชน ในตัวเมืองของจังหวัดภูเก็ต เมื่อหน้าที่การงานของเขาเข้าที่เข้าทาง จึงได้ตัดสินใจซื้อคอนโดแห่งหนึ่งเพื่อความสะดวกสบายในการเดินทางไปทำงาน หลังจากนั้น ทวีสินได้เริ่มค้นหาคอนโด หาได้อยู่นานเกือบเดือน แต่ก็ไม่พบห้องที่ชอบ หรือราคาที่ถูกใจเลย จนกระทั่งวันหนึ่ง มีนายหน้าคนหนึ่งได้โทรมาแจ้งให้เขาลองไปดูคอนโดแห่งหนึ่ง หลังจากเลิกงานแล้ว ทวีสินได้เดินทางไปดูคอนโดที่นายหน้าได้แจ้งไว้ ซึ่งราคาน่าสนใจในย่านที่การเดินทางสะดวก แม้ว่าเจ้าของจะขายในราคาถูกมากกว่าคอนโดอื่นๆใกล้เคียง แต่ทวีสินก็ไม่ได้เอะใจ เพราะเขาคิดว่าเขาโชคดีที่ได้เจอข้อตกลงที่ดีเช่นนี้ คอนโดนั้นตั้งอยู่ในซอยที่สงบเงียบ อาคารดูไม่เก่ามากนัก แต่ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่ และเมื่อทวีสินได้ทำการซื้อขายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาได้ทำการย้ายเข้ามาอยู่ในห้องใหม่ทันที เขารู้สึกได้ถึงความสะอาดและความสบาย มันเป็นห้องขนาดเล็กที่เหมาะสมกับการอยู่คนเดียว เขาตื่นเต้นกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ และมีความสุขกับการตกแต่งห้องด้วยตนเอง คืนแรกของเขาในห้องนี้ผ่านไปได้ด้วยดี ด้วยความเพลียจากการทำความสะอาด เขาเลยหลับสนิทตลอดทั้งคืน รุ่งเช้าตื่นขึ้นมาไปทำงานตามปกติ ทวีสินดำเนินชีวิตอยู่ในห้องแห่งนี้เป็นเวลาเกือบ1 เดือน จนมีอยู่คืนหนึ่ง เขาก็รู้สึกถึงความแปลก ท่ามกลางความเงียบสงบ เขาเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ เสียงเหมือนใครบางคนกำลังลากเท้าเดินช้าๆ อยู่ในห้องด้านบน เสียงนั้นไม่ดังมากนัก แต่ก็พอให้เขารู้สึกขนลุก ไม่ว่าจะเป็นเสียงดังครืดครืดที่สม่ำเสมอและต่อเนื่อง หรือเสียงของหล่นพื้น เขาคิดว่ามันอาจเป็นเสียงของเพื่อนบ้านที่ยังไม่เข้านอน จึงไม่ได้ให้ความสนใจมากนัก จนมาในคืนต่อมา ซึ่งทวีสินทำงานที่ค้างจากบริษัท จู่ๆ เขาก็ได้ยินเสียงลากโต๊ะเสียงดังครืดครืดที่สม่ำเสมอและต่อเนื่อง จนเขาไม่สามารถทำงานได้ เขารอจนเสียงนั้นเริ่มสงบลงทีละน้อย หลังจากนั้นก็เป็นเสียงทุบผนังของห้องดังขึ้น ทวีสินหมดความอดทน เลยขึ้นไปเคาะห้องด้านบน แต่ไม่มีเสียงตอบรับใดๆเกิดขึ้น เลยทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ เมื่อเขาตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ก่อนที่จะไปทำงาน ทวีสินได้เดินเข้าไปถามยาม ว่าใครอยู่ห้องด้านบน ยามก็บอกว่าห้องนั้นว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่มานานแล้ว เมื่อได้ยินดังนั้น ทวีสินก็แปลกใจมากขึ้น เพราะสิ่งที่เขาได้ยินมันชัดเจน ว่าต้องมีใครบางคนอยู่ในห้องนั้นแน่นอน คืนนั้น ทวีสินนอนไม่ค่อยหลับ เพราะพยายามหาเหตุผลให้กับเสียงที่ได้ยิน แต่ในความคิดลึกๆ ทวีสินเริ่มรู้สึกบางสิ่งที่ไม่ปกติ ทุกครั้งที่เสียงดังขึ้น ความรู้สึกอึดอัดในห้องนั้นยิ่งทวีความรุนแรง ทวีสินรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองเขาอยู่ในความมืด จนมาในคืนหนึ่ง ทวีสินตื่นขึ้นมากลางดึก เมื่อรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างมาสัมผัสที่ปลายเท้าของเขา เขาลุกขึ้นนั่ง และจ้องมองไปที่ปลายเตียงในความมืดสลัว เขาเห็นเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ เงานั้นเป็นหญิงสาวสวมชุดสีขาว ผมยาวคลุมหน้า และที่สำคัญคือ รอบคอของเธอมีรอยเชือกผูกแน่น รอยนั้นดำคล้ำ และน่ากลัว ทวีสินรู้สึกถึงลมหายใจที่เย็นเฉียบ ร่างกายของเขากลายเป็นแข็งทื่อด้วยความกลัว หญิงสาวคนนั้นยืนนิ่ง จ้องมองมาที่ทวีสินผ่านเส้นผมที่ปรกหน้า เสียงหัวใจของเขาเต้นรัว จนเหมือนจะหลุดออกจากอก แต่เมื่อเขาพยายามจะร้องออกมา เงานั้นก็หายไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น วันรุ่งขึ้น เขาตัดสินใจถามเจ้าของคอนโด เกี่ยวกับประวัติของห้องที่เขาอยู่ เจ้าของก็ลังเลที่จะตอบในตอนแรก แต่เมื่อทวีสินยืนยันว่าต้องการรับรู้ความจริง เขาก็ได้รับรู้เรื่องราวที่ทำให้เขาต้องขนลุกไปทั้งตัว เจ้าของคอนโดเล่าให้ฟังว่า ห้องที่ทวีสินอยู่ เคยเป็นของหญิงสาวคนหนึ่ง ชื่อว่าพลอย พลอยเป็นหญิงสาวที่ถูกแฟนทิ้ง และเธอทนความเจ็บปวดนั้นไม่ไหว เธอจึงตัดสินใจผูกคอตายในห้องนั้น ตั้งแต่นั้นมา หลายคนที่มาอยู่ในห้องนี้ ต่างเจอเหตุการณ์แปลกๆ บ้างก็เห็นเงาร่างของพลอย บ้างก็ได้ยินเสียงคนเดินลากเท้าช้าๆ ทุกคนบอกว่าเขาเหมือนกำลังเดินอยู่ในความฝัน เมื่อได้รับความจริงทั้งหมดจากเจ้าของเดิม ทำให้ทวีสินเริ่มหวาดกลัว กับการกลับไปอยู่ห้องนั้น แต่จะทำยังไงได้ ในเมื่อเขาซื้อมาแล้ว จึงจำเป็นต้องหาทางออกทางใหม่ จนมาอยู่คืนหนึ่ง ซึ่งทวีสินได้กินเลี้ยงกับเพื่อนๆที่บริษัท ทำให้เขาต้องกลับบ้านดึกๆ พอมาถึงก็เกือบจะตีหนึ่งเข้าไปแล้ว วันนี้เขาได้ดื่มไปพอสมควร จึงเข้านอนแบบไม่รู้สึกอะไร ระหว่างที่นอนอยู่นั้น ทวีสินรู้สึกหนาวเหน็บ เหมือนมีบางอย่างกำลังสัมผัสตรงที่ขาของเขา สิ่งนั้นกำลังจะเคลื่อนจากขามาตรงที่เอวของเขาอย่างจัง มือเย็นๆนั้นหยุดอยู่ตรงนั้นนานพอสมควร ซึ่งในขณะนั้น ทวีสินยังไม่ได้เมาถึงขนาดไม่รู้สึกตัว เขาไม่อยากเชื่อว่าผีมีอยู่จริง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ทำให้เขาไม่สามารถปฏิเสธความจริงนี้ไปได้อีกต่อไป ทวีสินรวบรวมสติรีบตื่นขึ้นมา ชั่วเพียงพริบตาเขารู้สึกว่ามือนั้นได้หายไปแล้ว เปลี่ยนเป็นเสียงคลืดคลาดดังขึ้นเรื่อยๆ รอบๆห้อง เขาเห็นเงาดำๆลางๆ ที่ขยับไปมาบนผนัง ร่างนั้นดูเหมือนกำลังเดินรอบๆเตียงของเขา แล้วจู่ๆ เขารู้สึกได้ถึงลมเย็นๆ ที่พัดมาจากที่ไหนสักแห่ง ลมพัดผ้าม่านให้เปิดออกเล็กน้อย เผยให้เห็นภาพสะท้อนในกระจกหน้าต่าง ทวีสินเห็นเป็นผู้หญิงลางๆ ยืนอยู่แถวกระจก ดวงตาของเธอว่างเปล่า และมีเลือดไหลออกจากปาก เธอเริ่มก้าวเดินมาหาเขา ในขณะที่ทวีสินพยายามถอยห่าง แต่กลับรู้สึกเหมือนร่างกายถูกตรึงอยู่กับที่ ความกลัวเข้าครอบงำทุกความคิดของเขา ในใจของเขาคิดแต่เพียงว่าจะต้องหนีไปจากที่นี่ แต่ขาของเขาไม่ตอบสนอง เสียงคลืดคลาดที่เขาเคยได้ยินนั้น ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ และเหมือนจะดังมาจากเพดาน ทวีสินมองขึ้นไปและเห็นว่า มีเชือกห้อยลงมาจากเพดานนั้น ใจของทวีสินแทบหยุดเต้น เมื่อรู้ว่าเชือกนั้นถูกผูกไว้เป็นปม ทันใดนั้น เชือกก็พุ่งตรงมาที่คอของทวีสิน มันพันรอบคอเขาแน่น และเริ่มรัดจนหายใจไม่ออก รู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดที่ค่อยๆเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ทวีสินพยายามดิ้นรนเพื่อปลดปล่อยตัวเองจากเชือก แต่เชือกนั้นกลับรัดแน่นขึ้นเรื่อยๆ ร่างกายของทวีสินเริ่มอ่อนแรงลง สติของเขากำลังจะหมดไป เพียงแค่ชั่ววูบของความคิด เขาก็ได้นึกถึงหลวงพ่อที่ได้ศรัทธา ทันใดนั้นก็มีแสงสว่างจ้ามาก สว่างจนตาของเขาไม่สามารถมองเห็นอะไรทั้งสิ้น หลังจากแสงจ้านั้นได้ดับลงไป เขาได้รับรู้ถึงการหลุดพ้นของเขาในคืนนี้ ทุกอย่างที่เห็นตอนนี้กลับเป็นปกติ ไม่มีเสียงผิดปกติที่ตามหลอนเขาอีกเลย ซึ่งคืนนี้เขาไม่สามารถข่มตานอนในห้องนี้ได้อีก ทวีสินรีบเดินออกจากคอนโด เพื่อไปขอค้างบ้านเพื่อน พร้อมกับคุยเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ให้เพื่อนฟัง ซึ่งเช้าวันต่อมา ทวีสินได้ขับรถไปหาหลวงพ่อที่นับถือ ที่วัดแถวที่ทำงาน ซึ่งหลวงพ่อก็ได้บอกว่าลองเชิญพระสงฆ์มาทำพิธีสวดมนต์และเลี้ยงพระที่คอนโด ซึ่งวันต่อมาหลวงพ่อก็ได้มาทำพิธีต่างๆ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับห้องของทวีสิน และได้บอกว่าให้มันทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับหญิงสาวคนนั้นบ่อยๆ เพื่อที่เธอจะได้ไม่ยึดติดกับที่แห่งนี้อีก พอไม่ยึดติด วิญญาณก็จะไปโดยไม่ต้องทำอะไรเลย ซึ่งหลังจากที่หลวงพ่อแนะนำ ทวีสินก็ไม่เคยเจอกับวิญญาณของหญิงสาวคนนี้อีกเลย เหมือนกับชีวิตที่ปกติของเขากำลังจะกลับมา ทวีสินหมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับหญิงสาวตลอดมา ตามคำแนะนำของหลวงพ่อ ซึ่งทุกวันเขาก็ไปทำงานแต่เช้า และกลับจากทำงานถึงคอนโด ก็เกือบจะ4 ทุ่มหรือ5 ทุ่มทุกวัน จนมีอยู่คืนหนึ่ง ทวีสินก็สวดมนต์ก่อนเข้านอนตามปกติ แต่คืนนี้ ทวีสินได้ฝันถึงหญิงสาวคนเดิม เธอยืนอยู่ริมหน้าต่างของห้องรับแขก ก่อนถึงระเบียงของห้องนอน ใบหน้าของเธอนั้นดูมีความสุข เธอยืนยิ้มด้วยริมฝีปาก จากนั้นก็มีแสงระยิบระยับรอบตัวของเธอ ทวีสินมองหญิงสาวไม่ละสายตา เพราะครั้งนี้ เธอมาให้เห็นแบบไม่น่ากลัวนัก แต่ด้วยความที่รู้ว่าเธอไม่ใช่คน ก็ไม่กล้าที่จะคิดว่า จะเกิดอะไรขึ้น เหมือนทุกครั้ง สักพัก แสงนั้นก็พาร่างของเธอ เลือนลางไปทีละนิดทีละนิด จนจางหายไปในพริบตา ในชั่วหนึ่งของความคิด ทวีสินคิดว่าเธอนั้นคงมาลา เพราะเธออาจจะหลุดพ้นจากการยึดติดในครั้งนี้แล้ว นั่นก็ทำให้ทวีสินรู้สึกปลอดโปร่งแบบบอกไม่ถูก ในความสบายใจครั้งนี้ เขาได้ตื่นขึ้นมาตอนเช้าอย่างสดชื่น และออกไปใส่บาตรพระหน้าคอนโด อย่างอิ่มเอมใจ ในการทำบุญทุกครั้ง เขาจะกรวดน้ำอุทิศให้กับหญิงสาวเสมอมา